เมื่อมีงานทำขึ้นมาข้อนี้ความเป็นพ่อเป็นแม่อาจจะไม่ได้เป็นภาระของพ่อแต่เพียงผู้เดียว
ใช่ค่ะ
จะเป็นภาระของแม่ด้วย
ใช่
ถ้าเกิดสองคนนี้ร่วมกันก็น่าที่จะพอเพียงไหมครับถ้าเกิดว่าจะถามจากความเป็นกลางนะฮะขอขออนุญาตยืนอยู่ตรงกลางเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาคุยกันเรื่องเอ่อระหว่างหนึ่งแสนกับสิบล้านตรงนี้ฮะ
ค่ะได้ ค่ะ
เอ่อเอาเอาเฉพาะตรงนี้ก่อนเพราะว่านี่ก็หมื่นห้าถ้าเกิดไม่พอต้องการเท่าไหร่
ก็คือหนูต้องการ เอ่อ เดือนละ หมื่นห้าพัน เฉพาะค่ากินของลูก
เป็นสองหมื่น
ใช่ค่ะ
ค่าเรียนพิเศษห้าพัน
ห้าพัน
และของลูกค่าใช้จ่ายของลูกอีกสักห้าพัน หมื่นห้า
ก็เท่ากับเพิ่มมาอีก ห้าพันนะคะ
อีกห้าพันเท่านั้นต่อเดือน
เป็นทั้งหมด
สองหมื่น
สองหมื่น
สองหมื่นเฉพาะค่าใช้จ่ายของลูก
ค่าบ้านอีกสองหมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่ง
คือผมกำลังคำนวณตัวผมว่าถ้าเดือนหนึ่งถ้าเดือนไหนผมช็อตขึ้นมา ถ้าผมไม่เป็น ถ้ามันไม่เป็นตามที่เขาต้องการ ผมเป็นฝ่ายเสียอีก ถูกไหมฮะเขาต้องมาพูดอีกว่าเฮ้ยไม่เห็นเป็นตามที่ตกลง
บอลบอลจะรู้เองว่าว่างานของตัวเองนี่เป็นยังไงต่อไปในอนาคตและ
ทีนี้ ถูกต้องว่าผมใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันมันมันมีอะไรที่มันสามารถที่จะช็อตหรือไม่ช็อตได้บอลจะรู้ได้ได้ดีกว่าคนอื่น
ถูกต้อง ใช่ครับ คือถึงนี่คือที่บอลไหวก็คือตรงนี้ ถามว่าหมื่นหนึ่ง หมื่นหนึ่ง เอ้าเด็กสองคนเนี่ย เด็กเนี่ยหมื่นหนึ่งใช้รายวันรายวันเนี่ยถามว่าพอไหม ผมคิดว่าลูกผมคงไม่ได้อะไรเยอะไปโรงเรียนกลับมาแต่ท่านเดี๋ยวก่อนฟังก่อนนอกเหนือจากเนี้ยคือเรื่องเรียนเครื่องเขียนเสื้อผ้าทุกอย่างตั้งแต่หัวจดเท้าของลูกผมลูกจะไปเที่ยว
ก็
ให้ผมค่อยช่วยทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะดีกว่า ไม่งั้น
ช่วยเป็นรายทางไปได้ไหมครับหนู
ไม่ ก็คือว่าอย่าง อย่าง อย่างของน้องเนี่ย คือหนู หนูดูคำนวณดูแล้วเนี่ย อย่างลูกชายเนี่ยก็คือหนูตีไปเลยนะ ก็คือว่าเขาไปเรียนวันละร้อย แล้วกลับมาเนี่ยหนูต้องหาข้าวให้ลูก ให้ลูกกิน อย่างลูกสาวเนี่ยก็คือหนูจะซื้อข้าวให้ลูก ให้ลูกกินตอนเช้าทุกเช้า ก็คืออย่างน้อยของ ของลูกสาวกับลูกชายเนี่ยเช้าละสองร้อย เช้าสองร้อย แล้วก็คืออันเนี้ยหนูไม่ได้ทำงาน คือหนูก็ต้องกินนะคะ ก็คือ ก็คือมี มีข้า มีข้าวที่เราจะต้องกินด้วย แล้วก็ เอ่อ ตอน ตอนเย็นที่ลูกกลับมาเนี่ยก็ต้องเตรียมกับข้าวให้ลูกกิน อย่างน้อยเนี่ยก็คือสอง สองร้อย สองร้อยขึ้นแล้ว ที่ต้องเตรียมกับข้าวให้ลูกกินสามคน
อืม
คือมีหนูมีลูกที่ ที่อยู่บ้านนะคะ คือสามคนที่ต้องกิน
อืม ตกลงก็ขออีกห้าพันจะไหวไหมครับบอลครับ
หมื่นฮะสองหมื่น ผมไม่เอาผมไปทำให้เต็มที่ สองหมื่น สองหมื่นแล้วพอนี้ผมต้องมาผ่อนบ้านผมอีก
ซึ่งบ้านนี้พอผ่อนผ่อนจบก็เป็นของบอลไง เพราะว่าเป็นชื่อชื่อบอลนะอาจจะใช่ไหมฮะ
หลังนี้ผมก็ต้องให้คือทุกอย่างต้องเป็นของลูกผมหมด
เอาให้ลูก
ห้าพันนี่ ผมให้
อ่ะตกลงให้อีกห้าพัน
เพราะว่า เอ่อ เรื่องบ้าน
ผมให้
ต่อเดือนนะครับห้า
ใช่ใช่ค่ะ
แต่บ้านเอา
พันต่อเดือน
เพราะว่า
งี้บ้านจบก่อนว่าคือบ้านเนี่ยยังไงผม
ไม่ขายอยู่แล้ว
ผมพูดตรงนี้เลยว่าบ้านหลังนี้เป็นของลูก
ตัวหนูกับลูกเนี่ย ความมั่นใจมันไม่มีไง
อืม
คือมันไม่มีอะ หลักประกันในชีวิตก็ไม่มีอะ
แต่วันนี้ที่มาพูดก็คือท่านผู้ชมเป็นสักขีพยาน
ใช่ ใช่
ครับ
ถ้าเป็นข่าวอะไรขึ้นมาเนี่ยผู้สื่อข่าวมาเยอะมากกว่านี้นะครับผู้สื่อ
ถ้าใช่ค่ะ
ฮะ
ข่าวนะ
ถ้าถ้าบ้านหมดหนูก็ขอหรือว่าหรือบ้านหมดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือทุกอย่างเนี่ยหนูขอให้เป็นมีสักขีพยานคือว่า บ้านหลังเนี้ยคือยกให้ลูกเลยและเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรหรือว่า สลักหลังไว้เลยว่าต่อลูกเมื่ออายุครบเท่านี้เท่านี้ลูกถึงจะต้องได้ต้องได้บ้านหลังนี้สองคนเฉพาะลูกเขา
เอาเป็นว่าเรื่องนั้นก็คือเรื่องผ่านพ้นไปนะครับแต่ว่าจากนี้ต่อไปเราเดินหน้านะครับความเป็นสามีภรรยาคงคงจบสิ้นกันอยู่แค่นี้
ใช่ค่ะ จบแล้วค่ะ
ครับเขาก็รับปากว่าก็จะเพิ่มเพิ่มเพิ่มให้อีก ห้าพัน บาท
ใช่
ต่อเดือนสำหรับค่าใช้จ่ายของลูกนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็น หมื่นห้าพัน นะฮะรวมค่าเรียนพิเศษอีก ห้าพัน เป็น สองหมื่น ส่วนค่าผ่อนบ้านเขาก็ต้องผ่อนต่อ
ครับ
เขาเขาไม่ต้อง
ไป
ครับ
มีหน้าที่ผ่อนนะคะ
อ่ะ แล้วก็รับปากว่าบ้านหลังนี้เป็นของลูกแน่นอนส่วนการที่ต้องมาสลักหลังเซ็นกันอย่างนี้ว่าจะต้องรับให้กับให้ให้กับลูก
ฮะ
เมื่อลูกอา อายุเท่าโน้นเท่านี้
ครับ
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ไปคุยกันในเชิงรายละเอียด
ฮะ
ใช่
แต่เมื่อคุณหนูบอกว่า สิบล้านบอลมีสิบล้านก็บอกเขาให้ได้แค่หนึ่งแสนระหว่างสิบล้านกับแสนหนึ่งไปตกลงกันเองแล้วกัน ว่าจะคุยกันได้ยังไงว่าเราเลิกแล้วกัน เลิกแล้วต่อกันแล้วสิบห้าปีที่ผ่านพ้นมาบอลจะชดใช้ให้กับชีวิตของหนูได้สักเท่าไหร่
ครับ
ผมว่ามันมีอยู่แค่นี้
ครับผม
ถูกไหมฮะจบอยู่แค่นี้
ใช่ครับคือแบบ
อ่าฮะ
คือทำไมไม่คุยนะเออมา
ไม่ค่ะพี่คือว่าเขาประกาศแต่งงานเนี่ยเขาไม่โทรมาหาหนูสักครั้งเลยว่าเธอฉันเจอผู้หญิงคนนี้คนนี้นะ เธอ
ผมโทรไปผมไม่เคยได้ยินเสียงเขาเลยเขาส่งโทรศัพท์ให้ลูกตลอด
ก็คือทุกครั้ง
แล้วผมจะคุยกับเขาได้ยังไงล่ะครับ
ไม่ทุกครั้งอ่ะทุกครั้งเนี่ยเขาบอกว่าคือทุกครั้งเนี่ยเขาจะโทรหาลูกแต่ถามว่าก็คือจะถามลูกว่าไบร์ทพ่อจะคุยกับแม่ไหมไม่เห็นพ่อพูดอะไรเลย
ไม่เคยนะ ตายตายแล้วดูสิหน้า
ก็บอกพูดงี้ก็บอกว่าไม่พูดอะไรเลย
อ่า
อืมตายแล้ว
นี่คือรายละเอียดในครอบครัวแล้วนะครับในเรื่องของสามีภรรยา
ก็คุยกับลูกตลอด
ก็คือหนูรู้ทุกคนในห้องส่งเนี่ยรู้คือหนูรู้ว่า พี่ๆเขาแยกแยะได้ว่าอะไรอะไรถูกอะไรผิดเนี่ยพี่พี่เขาเขาเก่งอะค่ะ
ใช่ใช่ก็รู้เพราะผมถือว่าผมก็
ใช่พี่พี่เขาเก่ง
สิบห้าปีผมถือว่าผมก็ประคองมาเต็มที่แล้ว เพราะคนดูเขารู้อยู่แล้วว่าอะไรคืออะไรผมไม่ได้ละเลยในการเลี้ยงดูลูกผมให้ลูกตลอดก็น่าจะเออคุณยังบอกเลยว่าผมไม่เคยบกพร่องในการเลี้ยงลูกถูกไหมครับแต่ว่า เราสองคนอยู่ด้วยกันไม่ได้ เราคุยกันแล้วเราทะเลาะกัน จนมาสุดๆแล้วณวันนี้ มันไม่ไหวจริงๆครับ
ครับ เอ่ออย่างหนึ่งที่คุณหนูยอมรับที่จะ มาออกรายการตรงนี้ก็บอกว่าเขาอยากจะให้บอลได้พูดต่อหน้าผู้ชมเพื่อผู้ชมจะได้เป็นสักขีพยานอย่างหนึ่งที่ได้รับไปเรียบร้อยก็คือว่าบอลพร้อมที่จะเพิ่มค่าใช้จ่ายให้กับลูกอีก ห้าพัน บาทต่อเดือนซึ่งไม่น้อยนะครับถ้ารวมๆไปตลอดชีวิตการศึกษาของลูกนี่นะครับ
โอ้ คุณวิทยาครับเออผม
เอ่อก็ก็คิดว่าคงไม่น้อยอยู่อันนี้ก็ก็ได้ได้ตรงนี้ไปแล้วนี่นะฮะ
อีกหน่อย แล้วลูกต้องโตอีกเยอะเยอะเยอะใช้จ่ายเยอะเยอะเยอะ เนี่ยแหละสิ่งที่ผม
อือฮึ
หนักใจภายในวันข้างหน้า
ครับ
ผมไม่รู้ว่า ผมก็จะทำให้เต็มที่
เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นและก็รับปากตรงนี้ไปแล้ว
ต้องทำให้เต็มที่ ครับ
ในขณะเดียวกันชีวิตของหนูหนูก็ยังยังสาวยังสวยอยู่ซึ่งเชื่อแน่ว่าก็คงจะมีงานทำต่อไปได้ในอนาคตก็คงจะเข้ามาจุนเจือ
ได้
ในครอบครัวของตัวเองต่อไปก็เป็นพ่อทั้งพ่อและแม่ที่ช่วยกันเลี้ยงดูลูก
ใช่ค่ะ
ความเป็นสามีภรรยาจบสิ้นกันตรงนี้เชื่อแน่ว่าคงจะไม่มีทางที่จะประสานรอยร้าวตรงนี้ได้
แต่ ครับผม
มันคงเป็นไปไม่ได้แล้วค่ะ
แต่แต่เชื่อแน่ว่าความเป็นพ่อเป็นแม่คงจะไม่มีทางจบสิ้นไปแม้แต่น้อย
แม่
ใช่ค่ะ
เวลาลดน้อยไปแม้แต่นิดเดียวก็คงจะไม่มี
ฮะ
ฟังดูเราชื่นใจอยู่แน่นอนก็คือทั้งคู่รักลูกเหลือเกินทั้งคู่เป็นห่วงลูกเหลือเกินแล้วผมเชื่อแน่ว่าความเป็นห่วงของทั้งคู่เนี่ยไม่ทำให้ชีวิตของลูกต้องสูญสลายอย่างแน่นอน
ผมผมอยากจะบอกเลยว่าผมไม่อยากมันสาวความยาวสาวความยืดไปอีก ทำให้ผมอยากได้ลูกมาอยู่กับผมมากเลย
จะให้ลูกไปอยู่กับบอลได้ไหมครับ
ผมจะขอกันเพราะว่า
เพราะว่า
หนูครับ
เขาเคยบอกแล้วเขาไม่ให้
เออคือตั้งแต่มีลูกมาเนี่ยลูกจะอยู่กับหนูตลอด ขนาด
เพราะผมเป็นคนทำงาน
ขนาดลูกไปนอนที่อื่นหนูยังนอนไม่หลับเลยคือถ้าถ้าชีวิตนี้หนูไม่มีลูกเนี่ย คือหนูอยู่ไม่ได้แน่ คืออยู่ไม่ได้จริงๆ
สัญชาตญาณของความเป็นแม่มีร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มและสัญชาตญาณของความเป็นพ่อก็มีเต็มร้อยเช่นเดียวกัน
ครับ
ขอให้ชีวิตราบรื่นต่อไปแม้ว่าจะแยกทางกันไปเดินกันคนละเส้นทางแล้วก็ตาม
แล้วตกลงผมแสนหนึ่งเขาโอเคกับผมไหมผมก็ไม่รู้คืออยากให้จบตรงนี้ผมอยากจะบอกว่า
โอเคไหมครับ
คือหนูบอกว่าแสนนึงเนี่ย แค่ออกแค่ไปแค่ไปเปิดร้านไปทำร้านเนี่ยก็คือไม่พอหนูหนูบอกเลยว่าไม่พอ
โอ้โห
จะต้องการเท่าไหร่ครับ
คือหนูหนูไม่ต้องการถึงเป็นหลักล้านนะคะแต่ว่าขอให้เขาแบบว่าให้มันได้ให้มันแบบสิบห้าปีอ่ะหนูน่าจะทำอะไรให้มันมีค่ามากกว่านี้
ต้องการไปลงทุนอะไรสักอย่างใช่ไหม
แล้วหนูไม่คิดล่ะ
ใช่
ครับ
แล้วอ่ะ
คือชีวิตหนูอ่ะอยู่กับเขามาสิบห้าปีเนี่ย คือหนูไม่มีเงินเก็บสักบาทนึงนะหนูไม่มีเลยแต่ถามว่าถ้าถ้าสิบห้าปีหนูย้อนกลับไปเนี่ยหนูอาจจะได้มีหนูอาจจะมีเงินเก็บเป็นล้านก็ได้หนูอาจจะทำงานที่มันที่หนูมีเงินมากกว่านี้อย่างที่หนูอยู่กับเขาก็ได้
บางทีคุณก็ไปให้ เอ้าก็มันก็เหมือนกันถ้าหนูมองถ้าหนูมองงั้นผมก็มองของผมได้เหมือนกันผมก็อาจจะมีเงินเป็นสิบสิบล้านที่คุณพูดก็ได้ถ้าเราไม่ได้มาเจอกันถูกไหมล่ะและเมื่อเรามาอยู่ด้วยกันแล้วหนูคิดดีๆสิพูดอ่ะ
การใช้ชีวิตร่วมกันคิดว่าคงเป็นหุ้นส่วนชีวิตครับเขาเรียกว่าหุ้นส่วนชีวิตก็คงจะต้อง
เออ โธ่ คุณมาเรียกร้องอะไรตั้งเยอะแยะ
ลงทุน ในความเป็นหุ้นส่วนของกันและกันเหมือนกัน แต่ว่าก็เข้าใจหนูว่าถ้าเขาจะไปตั้งตัวแต่สักหน่อยหนึ่ง
ครับ
ลองไปเพิ่มกันสักหน่อยกันละกันเขาไม่ต้องการถึงล้านตอนนี้มันตัวเลขลงมาแล้วนะฮะนั่นคือ
ฮะ ครับ
อันนี้คือชีวิตที่หนูขอนี่คือชีวิตของหนูละ
เรียกว่า อืมเขาบอก